นี่คือ ฐานแล้วนะครับ เรื่องราวชีวิตประจำวัน อาแสนหอมหวานและเย้ายวนใจ อร่อยอะ
อืม อร่อย
ของคุณสองคน ที่ดึงดูดซึ่งกันและกัน
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ถึงแม้จะดูเงอะงะไปบ้าง แต่ก็พัฒนาไปทีละก้าว ปีนี้นะ ผมได้ขึ้นเป็นนักเรียนม.ปลายและเริ่มอาศัยอยู่คนเดียวแล้ว และที่ห้องด้านขวาของแมนชั่นนี้ ฟูจิมิยะอามาเนะอาศัยอยู่ที่นั่น มิชิเฮนะมาฮิรุ สาวที่สวยที่สุดในโรงเรียนอาศัยอยู่ที่นี่ เราได้บังเอิญ ไปสนิทเข้ากับ ตัวเธอที่โรงเรียน ที่ถูกเรียกว่านางฟ้า แล้วก็ได้กินข้าวด้วยกันทุกเย็นเลย และด้วยเหตุอะไรสักอย่าง เราได้มานั่งดูทีวีที่เปิดทิ้งเอาไว้เป็นเรื่องเป็นราวเลยตอนนี้ นั่งดูหนังสยองขวัญนอกกระแสด้วยกันสองคน คือว่านะมาฮิรุ
ค่ะ
ถ้ากลัวก็เปลี่ยนช่องก็ได้นะ
เป่ากลัวสักหน่อยค่ะ
ไม่นึกเลยว่าจะกลัวขนาดนี้ ไม่ถูกอะไรแบบนี้ก็บอกตรงๆก็ได้นะ แล้วกลับไปเลยก็ได้แท้ๆ เปลี่ยนช่องก็แล้วกันนะ เย้ เห็นแล้วสินะ เอ๊ะ นั่นนี่ เอ๊ะ ถ้ามากไปกว่านี้ ทางนี้คงไม่ไหวแล้วสินะ คือว่านะ ถ้ากลัวขนาดนั้นก็อย่าดูสิ
ถ้าหนีไป ตั้งแต่รายการเริ่ม คุณก็จะหัวเราะเยาะเอานะสิคะ
เอ๊ะ เอ้ย เฮ้ยฉันเป็นคนยังไงกันเนี่ย ถ้าเกิดไม่ชอบนะ ก็คนบอกว่าไม่ชอบนะ
มันน่าอายออกจะตายนี่คะ ที่อายุขนาดนี้แล้วแต่แต่ยังกลัวผีนะ
ไม่หรอก อย่างน้อยผมก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกนะ
แต่แต่ว่า
แม้แต่ไม่รู้เองก็มีของที่ไม่ถูกด้วยอยู่สินะ
เออ มีอยู่เยอะเลยแล้วค่ะ ฉันเองก็เป็นคนเหมือนกันนะคะ
อย่างเช่นอะไรเหรอ
อืม ไม่บอกหรอกค่ะ
เอ๋ <laughs> ถึงจะโดนงอนก็เถอะ แต่ก็เป็นความสนใจได้แล้วสินะ ก็ไปแค่โดนโกรธนะ แลกกับทำให้เธอหายกลัวได้ก็ถือว่าคุ้มมากแล้วล่ะ มาฮิรุก็คอยดูแลเราตลอดด้วย น่าเสียดายจังเลยนะ อะไรแล้วนั่นเนี่ย แล้วสิบนาทีต่อมา <laughs> นี่มาฮิรุ
คะ
<laughs> เปล่าฮะ ไม่มีอะไรหรอก แม้จะเปลี่ยนช่องไปแล้ว แต่เหมือนแต่ยังกลัวอยู่สักพักเลยแหละนะ
อืม สวัสดีจ้า <laughs>
คุณแม่มาจากกับพายุเลย
ฮะโอ้
ในคืนของวันนั้นเอง
จะว่าไปแล้วนะมาเนะ เมื่อไหร่จะคบกับไมฮิรุจังงั้นเหรอ
เอ๋ เฮ้ย ก็บอกไปแล้วนี่ครับว่าไม่ได้รู้สึกแบบนั้นไม่ได้มีความคิดที่จะสานสัมพันธ์เลยสักนิดอ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ย แต่มาถึงได้ดูเสียดายขนาดนั้นเล่า
อืม ก็แหม ขนาดอามาเนะที่ไม่ค่อยสนใจผู้หญิงเท่าไหร่ ยังพาเข้าบ้านเลยนี่นา จะต้องคิดอะไรที่ไม่ดีอยู่แน่เลย
ไม่ได้คิดเลยสักนิดครับ เออแล้วก็นะ ให้คุณพ่อมาเปลี่ยนตัวบ้างสิครับ เพราะถ้าผ่านทางแม่แล้วนะ คงพูดอะไรที่มันจริงออกไปไม่ได้แน่ๆเลย
อืม เสียมารยาทจริงเชียว อ๋อ เอาเธอ จะเปลี่ยนตัวให้ก็ได้ คุณชิโตะเองก็อยากคุยกับอามาเน่เหมือนกันด้วย
ฮัลโหล เปลี่ยนตัวแล้วนะ คุณพ่อครับ ห้ามเชื่อสิ่งที่คุณแม่พูดเด็ดขาดเลยนะ มีความเป็นไปได้สูงเลยนะ อาจจะใช้คำพูดที่ดูเกินจริงออกไปก็ได้นะ เอานะเอานะ พ่อพอจะเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันแล้วล่ะ ก็คือคนที่อยู่ข้างห้องเนี่ยมาทำอาหารให้ใช่ไหม แล้วก็นะ เพราะเด็กคนนั้นน่ะเป็นเด็กดีแล้วก็น่ารักมากๆเลยใช่ไหมล่ะ คุณชิโยโกะเลยตื่นเต้นมากเลยล่ะ เออ เออ เรื่องนั้นนะพ่อรู้แล้วล่ะ เรื่องที่ยังไม่ได้เชื่อใจอิชินะก็ด้วยนะ ไม่อย่างนั้นนะก็คงไม่ใช่ว่าอยู่ด้วยกันหรอกนะ แต่ว่านะ พ่อกับแม่นะจะไม่บ่นอะไรหรอกนะ เพราะว่ามันน่ะเป็นสิ่งที่อามาเนะกับเธอนั้นตกลงกันไว้นะ การที่จะอกเอาใจคนอื่นนะ เลิกได้แล้วนะ เออ เข้าใจแล้วครับ ในฐานะพ่อคนนะ พ่อดีใจนะ ที่ได้รู้ว่ามีคนที่คอยอยู่เคียงข้างลูกในฐานะเพื่อนอยู่นะ เพราะว่าอามาเนะนะเป็นคนห้วนๆอยู่แล้วนะ แถมยังหน้าไม่ค่อยรับแขกด้วย เออ เออ ตอนเรามอต้น เราไม่เชื่อใจคนอื่นเลย จนทำให้เป็นห่วงกันสุดๆเลยนี่นะ ขอโทษนะครับ เอ๋ พ่อเองก็ควรไปด้วยสินะ ไปรบกวนเขาไว้ด้วยนะ ยังไงก็อยากจะพูดขอบคุณเอาไว้นะ อย่ามากระทันหันเลยนะครับ เดี๋ยวอิชินะจะตกใจเอานะ เรื่องแค่นั้นนะพ่อรู้อยู่แล้วล่ะ
สำหรับเรา คุณฟูจิมิยะเป็นผู้ชายที่ห้วนๆ ไม่เรียบร้อย และไม่ค่อยมีระเบียบ อืม อืม จะว่าไปแล้ว
เออ
ห้องยังสะอาดอยู่เลยนะคะ ในฐานะของคนที่รู้ซึ้งถึงความหายนะแต่เดิมแล้ว ก็คิดคิดอยู่ว่าจะไปต้องทำความสะอาดอยู่เป็นประจำน่ะ
เออ นั่นน่ะนะ เพราะมาฮิรุทำความสะอาดให้อย่างหมดจดเลยนี่นะ ถ้าไม่ทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอนะ มีหวังได้โดนลงโทษเอานะสิ
อืม <laughs> มีทัศนคติที่ดีเลยนะคะ ถึงจะใช้ชีวิตแบบสุขภาพไม่ดีก็เถอะ
ฮ่าเออเออ ขอบคุณก็แล้วกันนะ ไม่รู้ ล้างจานของนี้ต้องล้างเรียบร้อยแล้วล่ะ ไปพักผ่อนได้แล้วนะ
อ๋อ ค่ะ ขอทำตามที่ว่านั้นนะคะ จริงๆก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะ ว่าถ้าไม่ได้เจอกันกับคุณฟูจิมิยะจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง ทั้งไม่มีระเบียบ ทั้งเป็นคนไม่ได้เรื่อง ที่ไม่มีทักษะการใช้ชีวิต ไม่ได้เรื่องขนาดที่ทำเอาขำไม่ออกเลยด้วย แต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นคนที่นิสัยดี ไม่มองเราเหมือนผู้ชายคนอื่นๆ แถมยังเว้นระยะห่างในระดับที่ทำให้รู้สึกสบายใจ หืม พอได้รู้สึกถึงด้านนั้นเข้า ฉันก็เลย
เออ
คอยอยู่ดูแลคุณฟูจิมิยะที่แสนจะไม่ได้เรื่องคนนี้ ไม่ใช่แค่ล้างจานแต่ยังชงกาแฟให้ด้วยเหรอคะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก วันนี้เองก็ขอบคุณมากนะ
อื
เออ
ม
เอ๋อะไรเหรอ
อืมอืมเปล่าค่ะอืมอืมไม่มีอะไร ก็แค่คิดว่าคุณฟูจิมิยะเป็นคนที่ค่อนข้างขยันนะคะ ก็สังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ถึงจะเป็นคนที่ไม่ได้เรื่อง แต่ก็เป็นคนที่ไม่ได้เรื่องที่เอาใจใส่นะคะ
คำว่ามันในเรื่องมันเยอะไปไหมเนี่ย
ก็ไม่ปฏิเสธหรอกนะคะ พอได้เข้าใกล้กันอีกนิด ฉันก็ตระหนักได้ว่า
<laughs>
ถึงเขาจะดูเย็นชา แต่ก็เป็นคนที่อบอุ่นมากๆ เป็นคนที่พอได้อยู่ข้างๆแล้วรู้สึกสบายใจ <laughs> ไม่ต้องใส่ใจฉันขนาดนั้นก็ได้นะคะ ค่าอาหารที่หารกันคนละครึ่ง แถมยังได้ค่าแรงอีกด้วยนะ
อืมไม่ได้ใส่ใจสักหน่อย ที่ทำนะก็เพราะอยากทำก็เท่านั้นเองแหละ ถ้าเธอไม่ดื่มนะ ฉันก็จะดื่มเองสองแก้วนี่แหละ
โอ้ <laughs> ไม่ยอมให้คุณแน่นท้องหรอกนะคะ ขอรับไว้ด้วยความยินดีค่ะ นม กับน้ำตาลอีกนิดหน่อย กาแฟที่คุณฟูจิมิยะชงมาให้ มีความหวานอยู่เล็กน้อย เป็นรสชาติที่ผ่อนคลาย อุ่นจัง ประมาณช่วงที่เพิ่งสอบเสร็จ และเหลือแค่พิธีปิด อ๋อ
เออ เออ
อามาเนะคุง
มาฮิรุเองก็เพิ่งกลับเหรอ
ค่ะ อามาเนะคุงก็เพิ่ง อืม
หืม
แต่งตัวแบบนั้นไม่หนาวเหรอคะ
ก็ใส่เสื้อโค้ทอยู่นี่ไง ถ้าเทียบกันแล้วนะ มันอาจจะดูหนาวกว่าฝั่งมาฮิรุก็จริงอ่ะ มันแค่ตรงนั้นแหละ แต่ก็ไม่ได้หนาวอะไรขนาดนั้นหรอกนะ
ทั้งหู ทั้งจมูก แดงไปหมดเลยนี่คะ
เธอก็แดงเหมือนกันไม่ใช่หรือไงอ่ะ
อื
เอ๊ะ
ม
แต่ก็นะ ก็อยากจะทำเป็นเก่งอยู่หรอกนะ แต่อุปกรณ์กันหนาวนี่ ฉันมาอยู่แค่นี้เท่านั้นแหละ
คะ
ตอนที่ย้ายมาที่นี่นะ ฉันลืมหยิบเอาอุปกรณ์กันหนาวมาด้วยนะ
ไม่ได้เรื่องเลยนี่คะ
หยี คงไม่น่าจะเป็นอะไรมากหรอก เดี๋ยวโรงเรียนเราไม่ได้อยู่ไกลนักอะ
ถ้าไปหนวดอีกจะยุ่งยากนะคะ
เงี้ย ไม่สิเออ เรื่องหวัดมันก็จริงฮะ เดี๋ยวจะระวังกันแล้วกันนะ ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะ
อืม เอาเถอะค่ะ เฮ้ย แต่เชื่อว่าจะไม่เป็นเหมือนก่อนหน้านี้แล้วกันนะคะ แล้วก็จะไม่ให้เป็นด้วย แต่ถึงยังไงก็ ระวังเอาไว้ด้วยนะคะ
ไม่เชื่อใจกันเลยฮะ
ไม่เชื่อหรอกค่ะ ก็อามาเนะคุงน่ะไม่ค่อยใส่ใจสุขภาพนี่นา
ฮ่า คงต้องเตรียมอุปกรณ์กันหนาวจริงๆกันแล้วสินะ
อืม
มีอะไรอ่ะ
เปล่าค่ะ ไม่มีอะไร อีกไม่นานก็จะมีพิธีปิดแล้วด้วย คงต้องทนอีกหน่อยนะคะ
เออถ้าแค่นั้นแล้วก็พอทนได้อยู่แล้วล่ะ สภาพแบบนี้ ช่วงมกรากับกุมภาก็ไม่น่ามีอุปกรณ์กันหนาวได้เลย ดูท่าจะแย่แล้วแฮะ เตรียมเอาไว้ก่อนก็น่าจะดีนะ รู้สึกเหมือน โดนจ้องที่คอยังไงก็ไม่รู้ฮะ
อืม
ดูหนาวขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ของขวัญวันคริสต์มาสให้คุณแฟนสินะคะ ไม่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 ใช่ค่ะ สิ่งที่เรียกมาก็คือผ้าพันคอ
ทานแล้วนะครับ
ทานแล้วนะคะ
อ๋อ
อืม อืม
เอ้ย อร่อยมากเลย
ขอบคุณค่ะ อามาเนะคุงเนี่ย
อะไรเหรอ ขอโชยุหน่อยสิ
นี่ค่ะ ไม่ค่อยมีของที่ชอบหรือเกลียดเลยนะคะ
ของที่ชอบนะ ก็เชื่อมันจะไม่
ไข่สินะคะ อันนั้นน่ะรู้อยู่แล้วค่ะ
เห็นไหมล่ะ ก็มีอยู่นั่นไง
เตรียมไว้แล้วด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้มีของที่เกลียดใช่ไหมล่ะคะ ในฐานะคนทำแล้วรู้สึกขอบคุณมากเลยล่ะค่ะ
มันก็ไม่ได้มีเป็นพิเศษหรอก แต่ถ้าให้พูดชัดๆเลยก็คือนะ ไม่ชอบของที่เผ็ดจนน้ำหูน้ำตาไหลอะ แดงเถือกเลย แต่ของที่ขมจนหน้าเป็นนิ่วอะ
ของพวกนั้นน่ะ มีไม่กี่คนหรอกค่ะที่ชอบน่ะ เอาจริงๆ คือไม่มีเลยล่ะค่ะ
ถ้าแบบนั้นน่ะก็ไม่มีของที่ฉันเกลียดเลยนะ แล้ว ทำไมจู่ๆถึงพูดเรื่องนั้นขึ้นมา
เปล่าค่ะ ก็แค่ ไม่เคยได้ยินอามาเนะคุงบอกฉันว่า กินอันไหนไม่ได้เลยนะคะ
โอ้ ก็ไม่ได้มีของที่ชอบเป็นพิเศษนี่นะ แล้วก็นะ ต่อให้มีนะ ส่วนผสมที่ไม่ชอบมันก็มีอยู่ด้วยนะ ก็รู้อยู่นะ ว่ามาฮิรุน่ะจะทำอาหารที่อร่อยมาให้อะ ถึงส่วนผสมที่ไม่ชอบจะคงกินได้ก็เถอะ ก็คงกินได้โดยไม่รู้สึกตัวนั่นแหละ ฉันน่ะ เชื่อทักษะในการทำอาหารของมาฮิรุนะ จริงๆแล้วก็นะ มื้อเย็นก็อร่อยอยู่ทุกวันด้วยอะ ไม่จำเป็นต้องจุกจิกอะไรหรอก พอใจมากเลยละ ต้องขอบคุณอยู่เสมอเลย ไม่จำเป็นต้องพูดว่าอยากกินอะไรหรือไม่อยากกินอะไร แค่กินให้หมดอย่าพึงพอใจทุกๆวันก็พอแล้วล่ะ <laughs> ขอบคุณนะ
อ๋อ อืม เออ เหรอคะ
เออ
ถึงถึงจะชมมาแบบนั้นก็ ก็ก็ไม่มีอะไรให้หรอกนะคะ
เออ ก็แค่ อย่าให้เติมให้หน่อยเท่านั้นเองอะ
อันนั้นให้ได้อยู่แล้วล่ะค่ะ
หนีไปซะแล้วแฮะ ไม่รู้เนี่ย แต่ชมจากใจซึ่งหน้าแน่ ก็จะเขินได้ง่ายๆแบบนี้เลยสินะ ขอบคุณสำหรับอาหารนะ